วันนี้เราจะพามากินหมูค่ะ นี่ค่ะ หมู แต่ดูดีๆค่ะ หมูกรอบจำแลงนะจ๊ะ นี่ค่ะ ทำจากไขมันพืชค่ะ ไขมันพืช ถั่วเหลือง แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ มอสสกัด นี่ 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 ทำอย่างนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวข้างในเป็นไงเดี๋ยว อันนี้แช่แข็งนะคะ เดี๋ยวนี้การกินเจมีให้กินหลายรูปแบบค่ะ แต่สะกิดตรงอีตัวหมูเนี่ยค่ะ คือทำไมจะต้องมีหมูมาด้วย เป็นพืชผักก็ได้ไม่ใช่เหรอ นี่ค่ะ จำแลง เอาจริงๆก็ ไม่นานๆซื้อกินทีนะคะ แบบเนี้ย ไม่ได้ซื้อกินเองนะ นี่ลูกซื้อมาให้ ลูกซื้อมา เพราะลูกก็กินด้วย กินเจด้วยเหมือนกัน กินตลอดชีวิตเหมือนกันกับแม่ อืม เขาซื้อมา เขาก็ไม่รู้จะซื้ออะไร เขาก็ซื้อมาเผื่อๆ ปกติเราไม่ได้ซื้อแบบนี้มากินกันค่ะ ซื้อมาแล้วก็เลยมารีวิวให้ดูกันนี่ เดี๋ยวเราก็จะผัดใส่ผักกระเฉด นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ นี่ก็เครื่องปรุงของเรา แต่วันนี้ซอส เห็ดหอมหมด เราจะใส่นี่ค่ะ น้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ ที่เราทำไว้ เขากำลัง เขากำลังฮิตกันนะคะ น้ำ น้ำจิ้มยืนกินของบุรีรัมย์ค่ะ ของเรานี่น้ำจิ้มนั่งกินค่ะ อืม ของนกกระจอก อินดี้ นี่ค่ะ มันแช่แข็งนะคะ มันแข็งเดี๋ยวเราต้องทำให้มันคลายก่อน
ดูค่ะ ดูฉันทำมุ่นหมดเลย <laughs> ที่จริงเราไม่ค่อยชอบกินนะแบบนี้ ชอบกินอีกอย่างหนึ่งชอบกินที่มันเป็นสามชั้น นี่ <laughs> มุ่นหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มุ่นๆแบบเนี้ย จะผัดออกมาได้น่ากินหรือเปล่า